Z ที วี
เทคโนโลยีด้านยานยนต์นะคะ ทุกวันนี้มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากๆคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความสะดวกสบาย หรือว่าจะเป็นเพื่อความบันเทิงของผู้บริโภคนะคะ แต่ว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่พัฒนาควบคู่กันไปนะคือแอปพลิเคชัน เป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ปีนี้ค่ะครบรอบ ห้าสิบ ปีของบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนด้วยนะคะ เขามีการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าสนใจมากๆ แต่ว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไร เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับคุณพีระพงศ์เอี่ยมลำเนาค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการด้านผลิตสื่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากทราบก่อนเลยว่าตอนนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีของบริษัทกลางปีด้วย
ครับ
มีการขยายธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น นี่คือถือว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็มีการร่วมมือกับทาง
ครับ
วาย ดี เอ็ม Thailand
ฮะ
เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมา จุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็จริงๆในส่วนของการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับมันมาจากการที่เราเริ่มคุยนะครับกับ วาย ดี เอ็ม ทีแรกก่อนจริงๆในในช่วงของยุคที่เปลี่ยนในเรื่องของสื่อนะครับที่จากสื่อสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆไปดิจิตอลเนี่ยเมื่อเราทำให้สักพักหนึ่งเราก็คิดว่าเออเราหาพันธมิตรหรืออะไรต่างๆที่ลองคุยดูว่าเราจะพัฒนาของเรายังไงไปได้ให้มันโตได้เร็วขึ้นนะครับเกิดว่ามีโอกาสได้ไปคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าคลิกไอเดียนะครับเข้าใจกันก็เลยเกิดเป็นความร่วมมือว่าโอเคในส่วนของ
อืมค่ะ ค่ะ
วาย ดี เอ็ม เขาจะมาช่วยเราในเรื่องของหลังบ้านนะครับในการเรื่องพัฒนาในเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็เราเคยได้รับคำถามมาจากจากที่เราดูรายการวิทยุดูรายการอะไรต่างๆก็คนก็จะถามมาว่าเอ๊ะเวลารถเสียตรงนี้ไปซ่อมที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้เราก็เลยคิดว่าเอาจุดตรงนั้นเนี่ยมาทำแอปพลิเคชันดูนะครับก็เลยเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
Car Buddy
อืมค่ะ
ครับ by จี พี ไอ ซึ่งตัวหลักของแอปพลิเคชันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนเรื่องของการที่เราหาข้อมูลเกี่ยวกับอู่ซ่อมเราใช้รถอะไรต่างๆระบุเข้าไปเวลาที่เรา search หาเนี่ยมันก็จะสกรีนมาแล้วก็หาอู่ที่คิดว่าตรงกับรถของเรานะครับ
เหมาะสมกับไทยรถเราที่เราใช้
ว่าหรือเราอยากจะซ่อมอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็จะมีเรื่องของการแนะนำวิธีการซ่อมรถเบื้องต้นนะครับหรือวิธีการที่จะดูว่าเอ๊ะอาการรถเราเป็นอย่างนี้เนี่ยรถมันน่าจะเสียอะไรเราน่าจะไป
อืม ค่ะ
search หาอะไรต่างๆพวกนี้
อืมก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้นั่นเองสามารถดาวน์โหลดได้ทั่วไปแล้วหรือเปล่าคะ
แอปพลิเคชันตัวนี้มันเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมอเตอร์โชว์แต่ตอนแรกคือเราทำเพราะว่าเราคือเรามีโครงการจะทำแบบที่ว่าเมื่อกี้แหละแต่ว่าเนื่องจากมีมอเตอร์โชว์ก่อนเราก็คิดว่าในมอเตอร์โชว์เราอยากจะใช้เป็นโอกาสดีในการที่ให้คนลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเราให้บัตรมอเตอร์โชว์ในการเข้างานนะครับแล้วก็ในการที่จะดูพวกโปรโมชั่นต่างๆอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ สแกนคิว อาร์ code นู่นนี่นั่นอ่า
ต่างๆพวกนั้นแอปพลิเคชันก็คงจะมีการพัฒนาฟังก์ชันอื่นๆเข้าไปเพิ่ม
อืม
มากขึ้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่าก็ใช้ได้ทั้งปีเราคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ในอนาคตเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมไปดูหลายๆงานเกือบทุกงานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเข้างานส่วนใหญ่ก็จะมี ให้ให้ลงทะเบียนทำอะไรต่างๆพวกนี้แล้ว
อืม เห็นว่ามีเว็บไซต์ด้วยเมื่อสักครู่ เป็นเว็บไซต์ยังไงคะ เกี่ยวกับอะไรคะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปก็คือเราพยายามที่จะ มีบริการอื่นเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างมอเตอร์โชว์เองก็คงเห็นว่าทุกปีก็จะมีงานมอเตอร์โชว์นะโปรโมชั่นต่างๆก็เฉพาะในช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ค่ะ
นี้เราก็เลยมาคิดว่าจริงๆแล้วในช่วงอื่นๆนะครับเราก็อยากที่จะมีตัวเว็บไซต์ขึ้นมาอันหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาอันหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ทำเว็บไซต์อันนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะบริการในเรื่องของคนที่จะหาข้อมูลรถอยากจะเปรียบเทียบรถนะครับหรืออยากจะหาโปรโมชั่นต่างๆหรือว่าจะซื้อพวก accessory อะไรต่างๆพวกนี้
อืม
ตรงนั้นก็คือจะเป็นเว็บไซต์ซึ่งในส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราพยายามจะรวบรวมข้อมูลต่างๆมาให้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเราอาจจะมีพันธมิตรเจ้าอื่นมาร่วมในการทำแคมเปญเนี่ยเพื่อเพื่อทำให้ลูกค้าที่เข้ามาในเว็บไซต์เราเนี่ยอาจจะได้
ค่ะ
ดีลต่างๆนะครับที่ดีขึ้นหรือได้ได้อะไรต่างๆเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเริ่มทำนะครับก็จะเริ่มใช้ในช่วงมอเตอร์โชว์นี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ก็จะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม ค่ะ อืม งั้นสุดท้ายนะคะ อยากจะให้คุณพีระพงศ์ค่ะ ฝากคุณผู้ชมไปถึงแอปพลิเคชัน รวมไปถึงเว็บไซต์ค่ะ สามารถติดตามอย่างไรได้บ้าง หรือว่าดาวน์โหลดที่ไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
ก็สำหรับแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทั้งทั้งในส่วนของ Android นะครับแล้วก็ของทาง
ค่ะ
iPhone ครับก็เป็น Car Buddy by จี พี ไอ นะครับก็สามารถที่จะ
อืม
search หาไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแพลตฟอร์มเว็บไซต์เอ่อ
ค่ะ
Motor Show นะครับเอ่อออนไลน์ Motor Show ขีดแล้วก็ออนไลน์ ดอท คอม เนี่ยนะครับก็อันนี้ก็จะเริ่มใช้ได้ในช่วงช่วงก่อน Motor Show เหมือนกัน
อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ มาร่วมงานในครั้งนี้กันเยอะๆ จัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ Challenger หนึ่ง ถึง Challenger สาม เลย อยากจะให้ทุกคนรักษาข้อกำหนดกฎระเบียบของการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพีระพงศ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยกับรายการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ